ช่องแม็กไปเดียวกลับมาอีกแล้วเธอหลังจากเมื่อกี้เพิ่งเรียนชาติขนมญี่ปุ่นกันไป เรามาต่อกับหนุ่มญี่ปุ่นอีกวงหนึ่งของคืนนี้ดีกว่า ก็คือวง JO1 จ้า อย่างที่บอกไปว่าในหน้า schedule ที่ออกมาว่าจะมีตารางอะไรออกมาบ้าง ซึ่งในหน้า schedule ก็จะมีตารางอะไรเอ่ยสักอย่างหนึ่งที่โผล่ออกมา ก็คือจะเป็นเพลงที่จะเป็นเวอร์ชัน Dance Performance ออกมาต่อมา จากเพลงที่แล้วที่เราทำ reaction ไป เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกับเพลง Phobia ที่เวอร์ชัน Dance Performance Video ออกมาอีกแล้วจ้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลใหม่ของบัมนี้บอกเลยว่าบัมนี้เพราะทุกเพลงอีกแล้ว แล้วก็มีคนได้คอมเมนต์จากคลิปแล้วว่าในบัมเนี่ยน่าจะได้เห็นแบบว่าครบทุกท่าเต้นของทุกเพลง เพราะว่าในบัมเนี่ยเพลงไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็น่าจะได้เห็นทุกท่าเต้นของทุกเพลงแน่นอน เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเลย เรามาดูท่าเต้นของเพลงนี้ดีกว่าว่าเป็น feel ยังไง แต่ได้เห็นภาพปกเป็นพี่ลูกิก็คือแบบกรีดเบาๆพี่เขาหล่อมากเธอ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเลย เราไปหวีดด้วยกันวง JO1 กันเลยเธอ มาดูดีกว่าค่ะ มาเลย จริงๆเพลงนี้เราฟังไปแล้วในเวอร์ชัน audio บอกว่าเพลงนี้เพราะมาก เพราะมากๆ เนี่ยแหละพี่ลูกิคือภาพปกเลยเนี่ย โอ้ยหล่อมากฉันชอบชุดนี้มาก โอ้ดี สาธุขอชื่อเอ็มเน็ต จุนกิดีจุนกิหล่อ เพลงนี้เราจะขอโฟกัสท่าเต้นกับความหล่อของทุกคนได้ไหมอะคือแบบดีมาก โอ้ โอ้ ท่าเต้นคือแบบ รู้แล้วคอนเซ็ปต์บัมนี้ทำไมต้องใส่ชุดซีทูข้างในเพราะว่าทุกคนต้องโชว์แบบอย่างเงี้ยลายเต้นข้างล่างโอ้ my god พี่เริ่มดีมาก มาเมคคือดีแล้วไม่เอาใจไปเลยอ่ะ คือน้ำลายเลยอ่ะคือดีมากมาโชเซมาชิองมาลูกมา คือพี่โกพี่เคโกะคือแบบไม่ไหวแล้วโอ้ my god ชุดคือแบบครบขั้นสุด มาเลยพี่สุไกมา มาเมะหล่อมากอ่ะ เหมือนชุดนี้จะเป็นชุดที่น้องแบบว่ามา Live ไอ้นี่ป้าตอนโปรโมทเพลงอ่ะ โอ้สยามไปกินดีมากทาคุมิก็คือแบบ โอ้โอ้ ท่าเต้นคือแบบโอ้ละสายตาไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยเธอเปาซิกแพคแบบโอ้โหพี่เคโกะ ชุดคืออยากเอาผ้าไปปิดมากเลยอะ มาจุนกิมา จุนกิตรงนี้คือหล่อมาก พี่โชมาพี่โชมา โอ้โอ้มา โอ้ยซีนดีมาก ตัดซีนเมื่อกี้คือดีฉันชอบ อืมอืม โอ้ ดี คือเสียงพี่เลนคือแบบอือหือ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god ดีมาก หล่อมากหล่อมากมากแล้วเพลงนี้คือลายเต้นคือเท่มากคือจะบอกว่าตอนฟังเพลงนี้ครั้งแรกนะเราคิดว่าเออลายเต้นคงแบบไม่ได้แบบมีเยอะมากมายแต่พอดูจริงๆคือ จังหวะลายเต้นคือเท่มากทุก step คือแบบ โอ้ เอาใจไปเลยจ้าแล้วไม่ใช่แค่นั้นท่าเลื้อยต่างๆคือแบบกรี๊ดมากแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจาก MV เพลงนี้คืออะไรป่ะของเวอร์ชัน Performance นี้เรารู้สึกว่าฉากสวยมากเอาดีๆตั้งแต่เพลงเดียวกับเพลง Rose อะเราคิดว่าอะไรป่ะเอ๊ะเอาดีๆบางครั้งเนี่ยฉากในเวอร์ชันลายเต้นของแบบ dance perform เนี่ยแอบรู้สึกว่าสวยกว่า MV หลักหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยเธอคือ MV หลักอะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่รู้สึกว่าซีนต่างๆมันแบบเหมือนประมาณเหมือนจะเป็นแบบลายเต้นอย่างนี้ธรรมดาเลยเธอแต่พอดูในเวอร์ชันของแบบ dance perform จริงๆของแต่ละเพลงตั้งแต่เพลง Rose กับเพลงเนี้ยคือฉากสวยมากแล้วคือตัดแสงสีคือแบบเลิศมากอาคิดแต่ว่าเพลงหลักแอบ drop ไปเลยเอาดีๆโอ้ยังไงล่ะเพราะฉะนั้นก็เธอ Phobia แนะนำจริงๆใครดูแลกรีดร้องเหมือนฉันบ้างบอกเลยฉันกรีดร้องมากคือทุกอย่างคือแบบ ลงตัวเป็นเพลงหนึ่งที่มีความลงตัวของหนุ่มๆทุกคนและท่าเต้นและเพลงต่างๆเข้ากันดีมากๆเพราะฉะนั้นก็จะจับมือต่อไปกับสถานีต่อไปกับเพลงถัดไปเลยว่าจะมีลายเต้นใน feeling ไหนหรือว่าจะมาแบบร้องหล่อๆหรืออะไรยังไงก็จับมือกันเชียร์หนุ่มๆไปด้วยกันเธอเพราะฉะนั้นก็คิดว่าการ react ของหนุ่มๆในเพลงนี้สำหรับฉันแล้วเต็มอิ่มมากและฉันคิดว่ามันยังได้อีกคิดว่าต้องได้มากกว่านี้อีกแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็คืนนี้หลังจบคลิปนี้ฉันขอไปวนดูต่ออีก10กว่ารอบแล้วกันคือโอ้ยเธอคือแบบ เอาใจฉันไปเลยอีกรอบนึงฝากหนุ่ม JO1 อีกวงหนึ่งไว้อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยแล้วถ้าใครแฟนคลับ JO1 อยากจะมามอยเพลงนี้ชอบท่าเต้นอะไรไงหรือชอบฉากไหนอะไรก็มามอยพูดคุยกันได้เธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเธอแล้วคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือพายเพลงนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยของทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝาก JO1 ด้วยนะ
Supercalifragilisticexpialidocious.